เซ็นชื่อแบ่งมรดกแล้วเบี้ยวไม่ได้ ศาลสั่งคืนที่ดินพี่น้อง สวัสดีครับ พบกับผมทนายความเล่าเรื่อง วันนี้เรามีคดีศึกสายเลือดมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องราวของมรดกที่ทำให้พี่น้องต้องมองหน้ากันไม่ติด เมื่อพ่อซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกของแม่ ดันลำเอียง โอนที่ดินมรดกไปให้ลูกรักเพียงคนเดียว
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ทายาททุกคนเคยมานั่งจับเข่าคุยกัน ตกลงแบ่งสมบัติกันเรียบร้อยแล้วแท้ๆแถมยังมีกระดาษสัญญาที่เซ็นชื่อกันครบทุกคนด้วย งานนี้พี่น้องคนอื่นไม่ยอมครับ ต้องฟ้องศาลเพื่อทวงความยุติธรรม เรื่องราวจะจบลงอย่างไร สัญญาใจที่เขียนลงกระดาษจะมีผลทางกฎหมายหรือไม่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามแปดแปดหกทับสองห้าหกหก มีคำตอบที่ชัดเจนมากครับ
เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อแม่เสียชีวิตทิ้งที่ดินไว้หลายแปลง พ่อก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกครับ หลังจากนั้นพ่อและลูกๆทั้ง ห้า คน ก็พากันไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน เพื่อตกลงแบ่งมรดกกัน มีการทำบันทึกข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับว่า ที่ดินแปลงไหน ใครจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ และทุกคนก็เซ็นชื่อกำกับไว้หมด เรียกว่า ตกลงกันจบด้วยดี
แต่พอเวลาผ่านไป พ่อกลับไม่ทำตามสัญญาครับ พ่อใช้อำนาจผู้จัดการมรดก แอบโอนที่ดินแปลงใหญ่ไปให้ลูกคนสุดท้องเพียงคนเดียว แล้วลูกคนนั้นก็นำที่ดินไปจำนองกับสหกรณ์ทันที พี่น้องคนอื่นรู้เรื่องก็โกรธสิครับ แบบนี้มันผิดสัญญาชัดๆ เลยฟ้องศาลขอให้เพิกถอนการโอนและแบ่งที่ดินตามที่ตกลงกันไว้
คดีนี้สู้กันถึงศาลฎีกาครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่บันทึกข้อตกลงแบ่งปันทรัพย์มรดก ที่ทำไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละครับ ฝั่งพ่อกับลูกคนสุดท้องพยายามจะบ่ายเบี่ยง แต่ศาลฎีกาท่านวางหลักกฎหมายไว้แน่นปึกเลยครับ
ศาลวินิจฉัยว่า ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ วรรคสอง วางหลักว่า การแบ่งมรดก ถ้าทำเป็นสัญญาและมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิด ก็สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ ซึ่งในคดีนี้บันทึกดังกล่าว ระบุรายละเอียดชัดเจน และทุกคนเซ็นชื่อครบถ้วน ดังนั้นมันคือสัญญาแบ่งมรดกที่มีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายครับ ทุกคนต้องผูกพันตามนั้น จะมาเปลี่ยนใจทีหลังไม่ได้
ผลคำตัดสินคือศาลสั่งให้เพิกถอนการโอนที่ดินแปลงที่พ่อแอบโอนให้ลูกคนสุดท้องครับ เฉพาะในส่วนที่เป็นสิทธิของพี่น้องคนอื่น โดยให้พี่น้องคนอื่นมีชื่อเป็นเจ้าของร่วมตามสัดส่วนที่ตกลงกันไว้ในสัญญา
ส่วนที่ดินแปลงอื่นที่ตกลงกันว่าให้เป็นของพ่อกับลูกคนสุดท้อง อันนั้นศาลบอกว่าโอนได้ครับ เพราะเป็นไปตามตกลงแล้ว พี่น้องคนอื่นไม่มีสิทธิ์ไปยุ่ง
บทเรียนจากคดีนี้สอนให้เรารู้ว่าคำสัญญาในการแบ่งมรดก ถ้าทำเป็นหนังสือและเซ็นชื่อกันแล้ว ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ผู้จัดการมรดกจะมาใช้อำนาจบิดพลิ้วไม่ได้ ใครที่กำลังจัดการมรดกอยู่จำไว้นะครับ ว่าความยุติธรรมและความซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะรักษาความสัมพันธ์ของพี่น้องไว้ได้ครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกฎหมายของผมด้วยนะครับ หากต้องการปรึกษาปัญหาข้อกฎหมาย ผมยินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ